คำศัพท์ที่ควรรู้ในเคส burn นะคะ ก็คือ Inhalation injury หรือการสูดสำลักควัน ซึ่งตัวควันไฟเหล่านี้เนี่ยมีอนุภาคที่เล็กมาก และสามารถนำความร้อนทะลุลงไปได้ถึงหลอดลมฝอย ทำให้เกิดการตีบของหลอดลมฝอยหรือว่า bronchospasm ได้ โดยจะมีสัญญาณที่บ่งบอกได้แก่ burn ก็คือการมีแผลไหม้ที่ใบหน้าหรือบริเวณจมูกและปาก Soot หรือว่าการมีเขม่าที่บริเวณใบหน้าจมูกปาก หรือว่ามีไอเสมหะออกมาเป็นเขม่าควันนะคะ Singed hair นะคะ หรือว่าการที่มีผมหรือหนวดเครานะคะไหม้เป็นหยิกหย้อยนะคะ Swollen neck นะคะ หรือว่ามีอาการบวมที่คอหรือว่าบริเวณที่ปากนะคะ นอกจากนี้อาจจะได้ยินเสียง stridor หรือ wheezing ได้ โดยการดูแลรักษาที่สำคัญต่อจากนี้คือการ protect airway โดยการเตรียมใส่ อี ที tube โดยด่วนค่ะ